โอ้แม่มันนี่วะ
สวัสดีค่ะ
คือได้จะง่วงก่อน
บ่ายโมง
อ๋อ
ลูกข่อยกำลังสิมาแล้ว นี่ผู้ผู้ผู้ไม่รู้ผู้ไม่ตื่นผู้ไม่เบิกบานนะคะ
ผู้ไม่ใช่พุทธะ
เข้าไป เข้าเข้าไปจนสิมาละบ่ายโมง
คือผัวผู้ดีนี่นัดกันไว้ตัวนี้วะ
คือพ่อนัดกันไว้อันบ่ายโมงเขาจนสิมาแล้ว
นี่แหละแล้วเดี๋ยวมาเฮ็ดสั่นซอยเบิ่นนี่แหละ บ่ได้ไปใส่เลยข่อยกันเลย
ป้า ลุงทำคลิปนะ
ฮะ เอาปลั๊ก
ป้าถือไส้
ปลั๊กอยู่ข้างในเด้อเอ้ยปลั๊กอยู่ข้างนอกเด้อล่ะเอาปลั๊กเข้ามาเด้อล่ะ
ถือไส้ถือไส้ ถือไส้แล้ว
เอาปลั๊กเข้ามาบ่ได้เอาปลั๊กออกไป
โอ้โหมาดูนะคะมาดูสีบ้าน
เออเอาปลั๊กต่อปลั๊ก
สีสีบ้านสีของลุงเด้อ สีเจ็บตาค่ะ
บ่เจ็บเด้อค่อยว่างามเด้อค่อยว่า ใส่ทองคำมันก็ยิ่งสวย
ผู้ใดเขามานี่ผู้ใดเขามานี่ต้อง
แล้วทำไมมันเย็นกว่าเก่าเนี่ย
ต้องขาวได้นี่
ติดแอร์
แมน
เพราะว่าสีสีนี่จะทำให้เราผ่องขึ้น
แล้วแล้วขอยต้องไปดำหน้าทุกที
แม่นบอก
เอาคือจังข่อยเขามานี่งามโดดเด้
เออ เออคอยก็ว่า
นี่ก่อนจ้ะ
เอา
ลูกชิดเบิ่งลูกชิดมองแบบ
นี่กันเอาไปเอาไป
หางตาแล้วไม่ได้มองแบบ
บ่อยากงามบ่ซั่นน่ะก็จะพาออกแท้
เจ้าคือสร้างกล่าวว่า
เออ
ดันเขาผิวนี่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 ก่อนเขาผิวแล้ว นี่เขาผิวแล้ว
ไปแล้วนะคะน้าต่ายไปแล้ว
นี่เขาเรียกว่าไฟเนาะโคมไฟ อันนี้เพลงประกอบนะ
อืมบัดนี้ จังนั้นล่ะ เสือขาดแล้ว เกาะประตู
แอร์เบอร์ไม่เย็นกระดกกระเดีย มันเป็นทางตรงของคุณ
ถอดถอดไหนบ่
อืมได้เลย ผู้นาอยู่
บ่พอดี
โอ้พอดี
อืม
อืมตัวเซล ไม่เย็นอะไร เด็กก็ได้หาไปหาเลย เพื่อนว่า เขาบอกว่าเราพี่เลย
ฮะ ไปแล้ว
เอามาอีกแล้วอย่างงามน่ะ อืม
ใจคิดฝัน น้ำมนต์
เป็นไปไหน
เดี๋ยวเขาเอาเอาเอา
เขาต้องเขาที่บริษัทเขา
ฮะพูดได้ก่อน
ฮะ บ่เอาเจอบ่ได้เลย
ใครเอาอะไรมาให้น้องน้ำมนต์
น้องพูดเร็วครับบอกผมไปแล้ว
ไม่รู้
ครับบอกว่าเลย
ไม่รู้นะ
มันเสียงไหวอีกแล้ว
ที่อื่นบ่มีบ่
ไปดูนะคะ ใครเอาอะไรมาให้น้องน้ำมนต์นะคะ
มาแล้วนะครับพระเอกของเรา มาแล้วนะครับเจ้าภาพมาแล้วเดี๋ยวเจ้าภาพหันหน้ามาหน่อย โอเคครับนะฮะ เจ้าภาพเจ้าภาพหันหน้าไปทางนู้นนิดนึงนะครับ วันนี้พี่เสือนะตั้งใจทำให้น้องน้ำมนต์นะฮะเนื่องจากคลิปน้ำมนต์รำสามแสนวิวนะครับผม เป็นการขอบคุณนะฮะ ครับ
เปลี่ยนจากกุ้งเป็นอย่างอื่น
น้องน้ำมนต์น้องน้ำมนต์ยกมือแล้วยังลูก ยกมือแล้วใช่ไหม
ที่ไหนครับกี่วัน
โอ้ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้ว
น้ำมนต์ไม่ได้มา ไปแล้วแอบไปแล้วแอบไปแล้วบุ้ยเบิ้ล เพิ่นได้กุ้งเพิ่นไปแล้วไหมพักเพิ่นก็บ่เอา
ตอนอะไรล่ะมีเต็ม
อ๋อ
เอามาเอาผักด้วยเอา
อ๋อ
ได้แล้วนะคะเข้าบ้านไปเรียบร้อย
หรืออะไรชิด
เอาผัก
ออกมาเอาผักลูกเออ
หัวมาผักนะคะ
กินผัก
ขอปิดประตู
โอ้
ไปแล้ว
ไปแล้วนะคะไปแล้วค่ะ แล้วก็ไปอ่าส่งข้างนอกดูนะคะคราวนี้
บอกคือลอย
พอจะได้กินน้ำมันนอกมาเลยเนาะเอาอีกแล้วติดนกยุงมันในคลิปไหมถ่ายมัดมืออีหลีเลยเดี๋ยวเงืดไหลลุงถ่ายเอาเลยนะ
ข้างนอกก็นะคะ บรรยากาศ ดีใจนะคะ ดีใจนะคะ
เราไปกินปูเราไปกินเราไปทำฮะเราไปยำปูบ้านตากันบอก
พฤหัสเบิดมือลุง
ไปออกไปอีก ตรงนี้ก็ชุมนุมอะไรกันนะคะ เนี่ย อ๋อชุมนุมที่ว่าเขาได้อะไรหลายซับหลายซับนะสามแสนหรือสี่แสนซับนะคะนี่นะคะ เขาซื้อกุ้งนะคะ มาให้น้องน้ำมนต์นะคะ นะคะ
เมื่อไหร่เพิ่นบ่อยกินนะเด้อมันเอาของเงินนะเด้อ
เสียงคุยกันเจียวเจ้าเจียวเจ้านะคะ
เงินมันเลยขึ้นมาสิได้กินน้ำตี
เข้าในเทียนเลยค่ะ ได้แล้วรีบเข้าไปเลยนะ
เพิ่นล็อกเรียบร้อยแล้วคอยกับเขาบ่ได้เมื่อกี้นะ
รีบจะเข้าไปได้เลยแล้วจ้ะ
แม่นว่าสิไปญาติอยู่มันเลยบ่ได้กินครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ